ต้นปาล์มจะรอดไหม สวัสดีครับพี่น้องที่มีเกียรติ วันนี้ผมพาพี่น้องนะครับ มาชมนะครับ มาดูสวนปาล์ม แปลงนี้นะครับ ตอนนี้น้ำในคูก็เริ่มปริ่มแล้วนะครับ เป็นช่วงฤดูฝน นะครับฤดูฝนของทางภาคใต้นะครับ ตอนนี้ ในสวนปาล์มแปลงนี้ซึ่งอยู่ในพื้นที่ลุ่มนะครับ ก็มีน้ำในร่องปาล์ม สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น้ำก็ปริ่มแล้วนะครับ ฝนตกอย่างต่อเนื่องนะครับ หลังจากนี้ไปก็ประมาณเดือนธันวานะครับ เดือนธันวาคมประมาณกลางเดือนถึงปลายเดือนนะครับ จะเป็นช่วงที่ฝนตกหนักนะครับ น้ำจะท่วมแปลงปาล์ม ต้นปาล์มได้นะครับ น้ำจะท่วมโคนนะครับทำให้ปาล์มก็ชะงักนะครับ แต่ว่าปาล์มก็ ไม่ตายนะครับเพราะว่าน้ำท่วม ขังไม่เกิน 3-5 วันนะครับ ปาล์มชะงักไป รากหาอาหารไม่ได้นะครับ แต่ว่าก็ ทนต่อสภาพนี้ได้นะครับ เพราะแปลงนี้ปลูกมาประมาณ 7-8 ปีนะครับ ก็มีเสียหายมีต้นปาล์มที่ตายไปบ้างนะครับ แต่ก็เป็นส่วนน้อยนะครับ ดังนั้น หลังจากที่น้ำท่วมขังท่วมโคลนประมาณ 3-5 วัน นะครับ หลังน้ำลดเราก็ ใส่โดโลไมต์นะครับ เพื่อปรับปรุงสภาพดินนะครับ ปรับปรุงสภาพดินให้เหมาะ กับพืช แล้วก็เราเติมปุ๋ย ปาล์มจะสามารถ พยุงตัวและรักษาตัว รักษาต้นนะครับ และก็พร้อมที่จะให้ผลผลิต ใน ปีต่อไปนะครับ ดังนั้นปาล์มถ้าน้ำท่วมขังไม่เกิน1 เดือนนะครับ ไม่เกิน1 เดือน ยังไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าแปลงนี้ก็บางปีก็มีน้ำท่วมขัง หลายวันอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า ก็มีเสียหายบ้าง แต่เป็นส่วนน้อยนะครับ ปีนี้เพิ่งเริ่มนะครับเพิ่งเริ่มฝนเข้ามา ก็เริ่มจะปริ่มๆเลยนะครับน้ำแต่ว่าก็ ตอนนี้วันนี้ฝนไม่ตกนะครับ หยุดไปประมาณ2 วันนะครับ แต่ว่าปาล์มก็ ยังได้น้ำอยู่ยังหากินได้อยู่นะครับ ยังไม่ถึงกับท่วมโคลนนะครับ ปาล์มก็เป็นพืช อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่สามารถ ทนต่อความแล้งทนต่อฤดูแล้ง ช่วงร้อนช่วงแล้งหนัก ประมาณมีนาเมษานะครับ ของทางใต้นะครับ แล้งบางปีก็ 3-4 เดือนนะครับ ต้นปาล์มก็สามารถเอาตัวรอดได้นะครับ ช่วงฤดูฝนพื้นที่ลุ่ม หรือเป็นปลูกในพื้นที่นานะครับ ก็จะมีน้ำท่วมขังโคลนได้นะครับ บางแห่งก็ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง บางแห่งก็2อาทิตย์ บางแห่งก็เป็นเดือนนะครับ ที่น้ำท่วม แต่ก็ปาล์มก็ถือว่าเอาตัวรอดได้ดีนะครับ ในสภาพ แวดล้อมในสภาพอากาศนะครับ ของทางใต้นะครับ เราปลูกในพื้นที่ลุ่มพื้นที่นา เราก็ยกร่องนะครับ เป็นร่องคูน้ำช่วงฤดูแล้งสุดๆนะครับ น้ำในร่องก็ยังเหลืออยู่นะครับ ประมาณ1 ใน 4ของร่องน้ำนะครับ ไม่ได้แห้งหมดนะครับ เราสามารถที่จะดึงน้ำ จากในร่องน้ำมาใช้กับต้นปาล์มได้นะครับ ช่วงฤดูฝนน้ำปริ่มขนาดนี้ ก็ชะลอนะครับ ร่องน้ำช่วยชะลอไม่ให้น้ำท่วมโคนปาล์มเร็วเกินไปนะครับ แต่ว่าช่วงที่ฝนตกหนักหรือว่าช่วงปลายปีนะครับ ประมาณกลางเดือน ธันวาคมนะครับ จนถึงกลางเดือนมกราคมช่วงนี้อาจจะมีฝนตกหนักนะครับ บางปีก็ ท่วมในช่วงนี้แหละครับ ที่ว่าน้ำท่วมที่ว่าครั้งใหญ่นะครับ เพราะว่าในแต่ละปีน้ำก็จะท่วมฝนก็จะตกในช่วงปลายปี แล้วก็ท่วมหนักในช่วงปลายปีถึงต้นปีนะครับ ในช่วงนั้นปาล์มแปลงนี้ก็ต้องแช่น้ำประมาณ 3 วันถึง 5 วันนะครับ แต่ก็ มีเสียหายบ้าง แต่ก็ไม่มากนะครับ แปลงนี้ประมาณ 7-8 ปีนะครับ ช่วงนี้ก็ปาล์มก็เริ่ม ขาดคอนะครับ ไม่ค่อยมีทลาย ยังพอมีให้เห็นบ้าง แต่ก็ ไม่ดกนะครับ ตอนนี้ปุ๋ยก็ใส่ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ปุ๋ยช่วงนี้คือน้ำท่วมโคนนี่หายหมดเลยนะครับ ต้องรอให้น้ำลด ประมาณกับต้นปีหน้าครับ น้ำลดก่อนนะครับ แล้วก็เราค่อยใส่โดโลไมต์สารปรับปรุงดินนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยเพื่อเริ่ม ผลผลิตปีต่อไปนะครับ นี่มาพาพี่น้องที่มีเกียรติมาชมปาล์มน้ำมันในพื้นที่ลุ่มนะครับ วันนี้ผมพามาชมแค่นี้นะครับ พี่น้องเห็นว่ามีประโยชน์ หรือว่า เห็นว่าได้ประโยชน์ก็ ช่วยแชร์ ช่วยกดติดตามผมหน่อยนะครับ สวัสดีครับ